เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจสุดปังมาก ๆ สำหรับคุณนิก ดรจิรวรรณ ลิวอิส เจ้าของ TIFWproduction ชื่อดัง หรือที่รู้จักกันในนาม ดรจิรวรรณ ลิวอิส พาทีมงานจัดงาน casting ยิ่งใหญ่ที่สุด ณ โรงแรมใบหยกสกาย ห้องคอนเทนต์ชั้น 19 เปิดตัวแบรนด์ใหม่ Thailand International Fashion เปิดตัวแบรนด์ใหม่ Thailand International Fashion Week ที่จะมีขึ้นในปี 2025 พร้อมประกาศกลับสู่วงการแฟชั่นอย่างเต็มตัว พร้อมนำท็อปโมเดลระดับโลกมา casting เพื่อเตรียมขึ้นรันเวย์แฟชั่นวีคที่ประเทศไทย ในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิกจิรวรรณลิวอิสนะคะ เป็นเจ้าของ production ของ Thailand International Fashion Week ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ เพราะว่า เป็นอะไรที่เหมือนต้องมาจัดที่เมืองไทยประเทศไทยเราเนาะ แล้วก็นำพานักท่องเที่ยวจาก ต่างประเทศด้วย คือจริงๆจะมีเยอะกว่านี้ค่ะ แต่ทีนี้ก็ ทางดีไซเนอร์เขาบอกว่าขอรอดูสถานการณ์ประเทศไทยก่อน แล้วก็วันที่ 23 ถึง 24 กันยายนเอ้ยสิงหาค่ะ ก็คงเจอกันที่รันเวย์อะค่ะ ใช่ค่ะ ก็เราก็ต้องกลับมาเรียกความเชื่อมั่นให้กับทางต่างประเทศอะค่ะอันนี้ต้องขออุบไว้ก่อน แต่วันนี้คือหลักๆ เรามีการ casting นะคะ แล้วก็น้องๆมาจากหลายประเทศมากค่ะ แล้วก็ เท่าที่ทีมงานไล่ดูคร่าวๆก็100กว่าคนนะคะ หลักๆคือเน้นความสามารถเขาเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็อยู่ที่คณะกรรมการค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนคัด ใช่ค่ะดีก็จะดู รอบๆ ใช่ค่ะ มีทางโซนยุโรปทางเยอะมากเลยอะค่ะ หลายประเทศมากๆค่ะ เท่าที่เราวางไว้อะค่ะ ก็ประมาณ 30 ค่ะ จาก100กว่าคนก็ให้กรรมการเป็นคนคัดเลือกดีกว่า ก็จะมีทาง production มีทีมงาน production แล้วก็จะมีทางเครือข่ายในวงการแฟชั่นนี่แหละค่ะ แล้วคือหลักๆก็จะมีของต่างประเทศ แต่ทีนี้คือพอมีเหตุการณ์เขาก็ ขอดูสถานการณ์ก่อน ใช่ค่ะ ก็วันนี้หลักๆก็จะเป็นงาน casting อะค่ะ แล้วก็เป็น gala dinner ค่ะ เป็น after party ก็เหมือนเป็นการที่เราลงมาคัดน้องๆมากกว่าค่ะ คืออันนี้ต้องดูที่ความสามารถเขาก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเขามีอะไรบ้าง เพราะว่าจริงๆเราก็อยากได้อะไรที่แนวใหม่ๆเนาะอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็ต้องดูแต่ละคนนะคะ แต่นี่ก็จะยืนแอบแถวเสานี่แหละค่ะ ก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะนี่สำคัญอันดับหนึ่งใช่ใช่ค่ะ ก็มีมาด้วยนะคะ มีหลายหลายท่านด้วยค่ะที่สมัครเข้ามา เพราะว่าเขาก็เห็นทางโซเชียลมีเดีย นี้เขาก็เคยเห็นรันเวย์ของเราต่างประเทศด้วย เขาก็เลยนั่นแหละค่ะ ก็เป็นก็นะ
แปลว่าต้องคัดเลือกยากแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็ไม่รู้จะ ใช่ก็ตื่นเต้นตอนแรกเลยนิกไม่คิดว่าเหมือน น้องๆจะมากันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นทางทีมงานเขาก็แจ้งว่า น่าจะเลื่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้คือพอเราประกาศไปแล้วเราจะถอยหลังมันก็คือทุกอย่างไม่ได้เราก็เลยบอกว่าโอเคเราต้องกลับมาสร้างความเชื่อมั่นให้กับพวกดีไซเนอร์ต่างประเทศไม่งั้นเขาไม่กล้าลงค่ะเราก็เลยโอเคเราลุยนี่แหละค่ะใช่ใช่ค่ะ ก็เน้นความสามารถน้องๆแล้วกันนะคะแล้วก็ขอให้โชว์ความน่ารักสดใสความเป็นตัวของเขามากกว่าค่ะ
งานนี้
23 ถึง 24 สิงหาค่ะ ที่ใบหยก โอ้ กำลังมองหาสปอนเซอร์นะ
plan งบไว้ไหมคะว่าตัวเลขกลมๆเท่าไหร่ยังไง
ตัวเลขกลมๆยังไม่ได้ plan ค่ะว่าเท่าไหร่ก็ขอให้มันเป็นไปตามคอนเซปต์ที่คง ตามนั้นนะคะ ก็มองหาสปอนเซอร์นะคะ ถ้ามีพี่ๆคนไหนสนใจเข้าร่วมก็ด้วยความยินดีค่ะอ๋อโอเค Hi, I would like to invite everyone to come for Thailand International Fashion Week on 23 to 24 August. Yes, sorry, August 2025. So they will happen in Baiyoke Sky Hotel. So if anyone would like to check about the tickets, www.thailandinternationalfashionweek.com. Ticket ก็ตามเว็บไซต์เลยค่ะ ของ www.internationalfashionweek.com ค่ะ